โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุคโต เป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้ทรงรู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่